ตามมาทำไมครับ น้องตามมาทำไมเดี๋ยว เดี๋ยวเก็บใบมะกรูดก่อนเดี๋ยว เก็บใบมะกรูดก่อน ทำกับข้าวให้พี่ก่อนจ้ะจ้ะจ้ะ ขึ้นไปไหมอ่ะ อ่ะขึ้นไปไหม ครับครับครับอ่ะครับเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวแม่เก็บใบมะกรูดก่อน